เรียนว่า
เออหนังสือน้ำเพิ่นอยู่คู่เล่มแล้วหนังสือผมทุกเล่มนี่เด้อที่ว่าให้ฟัง
เออ ครับ
ภูมิใจอ่ะก็คือว่าอันที่หนึ่ง
เออ
ปีสี่แปดห้าสิบพรรษาของสมเด็จพระเทพ
โอ้
ได้นำเข้าเฝ้าถวายเด้ได้ถวายห้าสิบเล่มแต่ละไม่ไม่แต่ละเล่มของผมนะอย่างละห้าสิบ
โอ
ถวาย้เพิ่นทั้งสูตรทุกอย่างถวายที่วังสวนจิตรลดาเลยครั้บแล้วก็หลังจากนั้นพ่อเด้
โอ ครับ
ผมได้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อคุณ
อืม
เหยียบแล้วขอมาทั้งหมดนี่มันก็เลยทำให้คนอ่านและเข้าใจง่ายทั้งหลวงพ่อคุณทั้งพระเทพขอหมด
หลวงพ่อ หลวงพ่อคุณเจอไหมเด้
หลวงพ่อคุณก็เจิมอีก ครับมีความสุขหลายที่ชีวิตในชีวิตเนี่ยครับ
โอ้ เขียนตอนไหนครับอาจารย์หนังสือเนี่ย
คือ
ไปนั่นไปนี่อยู่เรื่อยโอ้อาจารย์มีมานะเกิด
ครับก็ได้เอาประสบการณ์ที่ไปมาเนี่ยล่ะ
เนาะ มันแตกจังว่ามันแตกอืม
ครับคืออย่างท่านช่อศรีนอกมาให้บอกว่าผู้นั้นมาหามาคุยนำก็ได้ประสบการณ์จากผู้มาบอกมาคุยกันเลยเขียนมาจับเล็กจับหน่อยมากก็เติมเติมกันเต็ม
อืมครับ เมื่อสองเดือนที่แล้วก็ไปออกรายการช่องสิบเอ็ดคุณเอ่อ
ครับ ครับ บ้านรายการธรรมะอดิศักดิ์ศรีสมมันเชิญไปเว้าครับไปเว้า
เอ่อ อริยศักดิ์ศรี อืมผมได้เบิ่ง
ครับ
รายการ
ครับ
รายการนั้นบอกถึงเรื่องสุขภาพอาจารย์
ครับ
แต่เมื่อหลังผมจะได้เชิญมาอีกเลยครับเดี๋ยวได้มาบอกกับท่านดอกเตอรอดิศร
ครับได้ ครับผม
ท่านผู้ชมรายการครับมื้อนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับโอ้มื้อนี้คุยสาระ จากการที่เฮาได้คุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญชื่อชาญชัยบุญเฮาผู้เชี่ยวชาญคนภาคอีสานนะคนจังหวัดสกลนครเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
มีความแตกฉานในด้านภาษาอังกฤษ สอนภาษาอังกฤษน้ำตั้งศูนย์ภาษาอังกฤษน้ำมื้อนี้เนี่ยมาเล่าประสบการณ์ล้วนๆมีประโยชน์ครับพี่น้องถ้า ผู้ใดอยากไปเรียนอำเภอไปที่จรัญเนาะอาจารย์สายใต้เก่า
ครับ ขายแต่เก้าตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์สามแยกไฟฉายวันออกไป
ครับครับครับ ครับครับท่านั้นรู้จักไหมครับ เมื่อนี้รายการเราต้องขอขอบคุณอาจารย์เนาะอาจารย์
ครับ
อยากให้อาจารย์บอกถึงพี่น้องฝากคำบอกดีๆถึงพี่น้องบ้านเราครับ
ครับในปีใหม่ปีนี้ขอให้พี่น้องชาวอีสานและทุกคนทุกภาคทุกประเทศไทยทั่วโลกทั้งหมดนั่นแหละนะจงปราศจากทุกโศกโรคภัยจงเต็มไปด้วยกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาเจริญในหน้าที่การงาน เจริญยิ่งขึ้นไปตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับบ่อยากพัดพักเว้นเว้นจองจำหนีบ่อยากไกลสถานีแต่กำหนดเวลาแล้วพอกันไหมครับวันอาทิตย์หน้ามื้อนี้ผมช่อศรีนอกกับอาจารย์ชาญชัยบุญเฮาบุญเฮาขอจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ